สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูเห็ดนะคะ เป็นเห็ดนางฟ้านะคะเพื่อน นี่ เริ่มออกดอกแล้วนะคะเพื่อน นี่ เห็นไหมคะ เห็ดนางฟ้าของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บแล้วนะคะเพื่อน วันนี้ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ นี่ อันนี้ก็เราน่าจะเก็บไวกว่านี้นะคะ เขาก็เริ่มเหี่ยวนะคะเพื่อน อันนี้ก็เริ่มงอกออกมา แล้วก็มีเล็กๆนะคะ เวลาเรารดน้ำเราก็ใช้สเปรย์ฉีดนะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ ฉีด อันนี้ลูกสาวซื้อมาให้นะคะเพื่อน ลูกสาวซื้อมาจากกรุงเทพนะคะ ไม่รู้ว่าเขาซื้อมาจากตรงไหนนะคะ เขาก็ซื้อมาให้แม่ปลูกนะคะ นี่ เขาบอกว่ารอลุ้นนะคะ ก็เลยส่งรูปไปให้เขาดูเมื่อเช้านี้ เดี๋ยวเราก็จะเก็บนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ใหญ่มากเลยนะคะเพื่อน เห็นไหมคะ นี่ เห็ดนางฟ้านะคะเพื่อน ที่บ้านชอบกินมากเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อน ก็เอาคลิปเห็ดนางฟ้ามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ